งงอะ จอดรถแล้วนะจอดรถแล้ว เกียร์เป็นตัว P แล้ว มีคนแนะนำบอกว่าให้ใส่พื้นหลังเหรอ ใส่พื้นหลังยังไง background นะ ดีขึ้นไหม เมื่อวานน้องสมายกับนีโอน่าดื้อมาก อ้าว ก็คือใส่ได้แค่เอฟเฟกต์เดียวโอเค สวัสดีครับ นี่ไอตัวขวามือนี้ มีนามว่าสมาย เป็นลูกของสกายนะครับ เมื่อวานได้ออกงานที่มีลูกค้าเป็นครั้งแรก ได้ก่อนหน้านี้เคยไป SF แล้ว ก็สนุกมากแต่เมื่อวานคือแบบดื้อกันแบบผิดหูผิดตา สนมาก ถ้าไม่มีสกายกับนานีนี่คือแบบโห คุมยากนะสองตัวนี้ เป็นเด็กดื้อ ใช่ครับน้องยังเล็กมาก ไม่ใช่ ไม่ได้ดื้อเหมือนคนเลี้ยงคนเลี้ยงไม่ดื้อครับ สมัยยังพูดไม่ได้ครับ น้องยังเด็กอยู่อาจจะต้องใช้เวลาอีกสัก 2-3 เดือนอาจจะพูดได้ รอคุณตาอนุญาตก่อน นี่รีวิวต่อ ของบนรถเยอะมากรีวิว Sanity The Official Photo Book of Skynani นะครับ นี่ ซีลยังแบบว่า ไม่ได้แกะนะ แกะไง ฮึบ อุ้ยมีอะไรตกลงมาด้วย นี่คือแกะครั้งแรกเลยนะเนี่ยยังไม่เคยแบบว่า ได้ดูจริงๆจังๆเลย นี่คือการ์ด แบบว่า Secret หรือเปล่า ได้การ์ด Secret มานะครับ เฮ้ย อันนี้คือทุกคนได้เหมือนกันไหมอะหรือว่ามันแบบ สุ่ม random ยังไงสิ งง อุ้ยแป๊บหนึ่งมีอะไรเข้ามา เดี๋ยวกลับมานะ กลับมาแล้วครับ เมื่อกี้ไลฟ์ไม่ได้บินนะครับ แต่เหมือนมีสายเข้าครับ กลับมาแล้ว นี่ มาทำการรีวิวต่อนะครับ อุ้ยอะไรเนี่ยทำไมไม่เห็น นี่ กับ Sanity นะครับ The Photo Book the Official Photo Book of Sky Nani ครับนี่มาต่อกันที่การ์ด Secret ที่เมื่อกี้ได้เปิดนะครับ ยังไงนะ มันเป็นแบบว่า limited ไหม เป็นแบบไม่ซ้ำกันใช่ไหมนี่นะครับ การ์ดใบแรก เป็นการ์ดของสกายที่กินขนมปัง การ์ดที่สองนะครับ เป็นลุคคุณฮิแบดแบดนะครับ แทงพูแต่แทงไม่เป็น <laughs> ใบที่สามนะครับ เป็นคุณสกายนะครับ มุจุกับแตงกวาเท่ไหมครับ ใบที่สี่คุณนานิแอบโชว์เบาๆแอบโชว์ร่องไหล่เบาๆครับรูปที่ห้า breakfast ครับทำ breakfast ยามเช้า และรูปที่หกนะครับ ได้เป็นเอ๊ะรูปนี้ถ่ายตอนไหน งงมีรูปนี้ตอนถ่าย photobook เลยเหรอจำไม่ได้ Photoshop หรือเปล่าเนี่ย เปิดประมูลนะครับ ใบละ 1,000 ล้อเล่นกะเอารวยเลยไหน มีอะไร limited อีกไหมสรุปมันคือ มันเป็นแบบว่าสุ่มหรือว่าทุกคนได้ล็อกตามนี้นะ ส้มเหรอครับ มีทั้งหมดกี่ใบอ่ะ ใบละหมื่นก็ซื้อ พูดแล้วนะ แคปนะครับ เดี๋ยวทางร้านจะ DM ไปบอกนะครับ ทาง message ข้อความครับ CF no CC นะจ๊ะ เฮ้ย เหมือนจะยังมีอะไรอยู่ข้างใน อันนี้ เฮ้ย คืออะไรอันนี้มีระบบ NFC ด้วย เนี่ยข้างหลังมันเขียนว่ามี NFC คือมันเป็นระบบแบบ wireless ใช่ไหม แบบใช้ ลิงก์เข้าโทรศัพท์ได้อย่างงี้ปะ อ๋อ สแกนแล้วเป็นเบื้องหลังเหรอครับ ว้าว บริษัท GMMTV Shop นี่เขา โอ้ ไฮเทคนะครับ แล้วก็มี อันนี้เรียกว่าอะไรนะครับ โพลารอย ไม่ใช่ เรียกว่าอะไร การ์ด ไม่ใช่ โรล เว้ย ฟิล์ม อะไรอ่ะ ฟิล์มก็ได้ นี่ อันนี้เท่ๆนะครับ มีแบบทั้งสีแล้วก็แบบขาวดำครับ ใครอยากรับชมความ bad ของพวกเรา ยัง สามารถสั่งซื้อได้ ใช่ไหม สามารถสั่งซื้อได้ทาง GMMTV Shop นะครับ และยังไม่หมดแค่นี้ เรายังมี โปสการ์ดใช่ไหมอันนี้เรียกว่าโปสการ์ดถูกไหมครับ โปสการ์ด Exclusive ที่ สุ่มเหมือนกันใช่ไหม ขอโทษทีนะครับ ที่คนถ่ายไม่รู้เลย เพราะว่านี่คือการรีวิวครั้งแรกนะครับ เปิดดูแบบละเอียดครั้งแรก คือตอนแรกกะไปแบบไปถ่ายใช่ไหมไปถ่ายที่ปราณบุรี แล้วก็กะว่าจะแบบก็ชิลๆแบบว่า นอนค้างกันสักคืนหนึ่งแล้วก็แบบไปกินซีฟู้ดไปกินอะไร ปรากฏก็คือแบบ เหมือนต้องรีบกลับมาถ่ายอะไรวันถัดไปอะ ตอนเช้าเลยก็เลยต้อง รีบกลับ กว่าจะกลับถึงตึกก็แบบดึกดื่นมาก อ่ะเข้ามาสู่เนื้อหาข้างใน Sanity นะครับ อันนี้เป็นหน้าปกนะครับ เป็นธีมแบบว่าชาวประมงญี่ปุ่น ที่มาตกปลา ที่ ประเทศไทยนะครับ คือชุดแบบว่าญี่ปุ่นมาก แต่น่าถ่ายมาก ใช่ไหมครับ นี่ ข้างในนะครับ เอ๊ะถ้าเรารีวิวแล้วเขาก็แบบไม่ต้องซื้อแล้วดิเขาก็ดูพอ ใช่ไหม พี่ๆที่ช็อปด่า งั้นจะ ดูแล้วสาธยายความให้ฟังนะครับ หน้าแรกนะครับจะเห็นความ exclusive ความ act ของ skynani ที่พยายามทำเป็นเหมือน จะ ทำเหยื่อตกปลาแต่ทำไม่เป็นเลย <laughs> เน้นความสามารถในการ act อย่างเดียวนะครับสำหรับรูปแรก แต่ชอบธีมในการถ่ายของพี่เขามากเลยนะ มันเหมือนแบบถ่ายเป็นแบบว่ามีความฟิล์มฟิล์มนิดนึงมีความ grain นิดนึง นี่มีบทสัมภาษณ์ด้วย ทั้งของสกายแล้วก็ของนานี้เลย ตั้งแต่แบบ define ชื่อตัวเอง ยันไปถึง attitude ของพวกเราสองคนนะครับ เห็นพวกเราหน้าง่วงๆอย่างนี้แต่เราก็มี attitude นะครับ ใช่ไหมครับ โห บางงานก็คือแบบตอนถ่ายคือแบบหน้าเยิ้มมากเลยเนี่ย คือแดดวันนั้นมันร้อนแบบร้อนแบบร้อนเวอร์ 40-50 องศา เยอะไปปะ40 กว่าก็ได้42 43 องศา แดดเปรี้ยงเข้าหน้าแล้วไปถ่ายตอนเที่ยงตอนเที่ยงแดดลงกลางหัว ก็คือสุดๆไปเลย แต่สกายกับนานี่ก็ อดทนนะครับเพื่อได้รูปที่ดีที่สุดออกมาให้ทุกคนดูครับ แต่จริงซีนที่เหมือนจะเหนื่อยที่สุดคือเนี่ย ซีนที่แบบว่าไป เนี่ย อ๋อเมน เอ้า ทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะเพราะมันเป็นสีฟ้าเหรอ อันนี้ คือกว่าจะได้แบบ ว่าวที่ขึ้นไปข้างบนอ่ะมันแบบยากมากเลยอ่ะ พอแบบลมเหมือนไม่ค่อยมีแล้วแบบเราก็ต้องวิ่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 งให้มันเต็มแรง จบการรีวิวเพียงเท่านี้ ติดต่อได้ที่ GMMTV Shop นะครับ เดี๋ยวต้องไปทำงานละ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าเร็วๆนี้ เจอกันครับ บ๊ายบาย ถึงแล้ว ขอให้เป็นวันที่แฮปปี้นะครับ